遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
หลังจากที่มีตุ๊กตาประหลาดปรากฏตัวต่อหน้าพวกซันโซ
นี่ฮาว แกมันไอ้ฆาตกรโจโกโนะ
ฮะไอ้เจ้านี่ทำไมถึงได้รู้จักชื่อเก่าของฮักไคด้วย
สาเหตุที่มีตุ๊กตาปีศาจออกมาปรากฏต่อหน้าพวกฮักไข่นั้น นั่นก็เป็นเพราะฝีมือของชิงอี้เซอร์นั่นเอง
โกโจอันตราย
ฮะ
โกโจ
น้อยไอ้ตุ๊กตานรกเอ้ย
โผล่หัวมาแล้วเลย จิงอี้เซอร์
แหม่เท่จังเลยนะพี่ชายเท่มาก เป้าหมายของชิงอี้เซอร์ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การฆ่าฮักไคเท่านั้น แต่เขาต้องการทำลาย
แก เลวซะไม่มีอะ
เฮ้ คราวนี้ถึงเวลาที่มันจะต้องเสียเพื่อนไปจริงๆแล้วล่ะนะ
ก็ลองดูสิ
ตอนรุกและรับความมืด Wandering Destiny มีปัญหาเลยไงแกเป็นใครกันแน่
ถ้าเราไม่ผิดแล้วก็เจ้านี่อาจจะเป็นคู่ปรับเก่าของข้า
เฮ้ย ไอ้อภิมหาแล้ว ถ้าแกลองทำอะไรซันโซแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
โอ้โหโอ้โหสักเลยของแกเนี่ยมันรักนายดีเหลือเกินนะอุ้ยน่าปลื้ม
ถอยไปก่อนโกคู
แต่ดูเหมือนจะเห่าเก่งไปหน่อยนะ ขนาดยืนเฉยๆยังแทบไม่ไหวอ่ะแล้วยังมีหน้ามาปักลีอีกนะแกเนี่ย
นี่ตกลงขาแกหักจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ
ซันโซผมว่าเราแบ่งกันเป็นสองกลุ่มดีกว่านะ
เอางั้นก็ได้ ร่างกายของโกโจเจอเรื่องเมื่อคืนมาสภาพคงยังไม่สมบูรณ์แถมโกคูก็ยังบาดเจ็บ เพราะฉะนั้น
อะไรของแกเล่นที่เพอนี่นะ นี่
คนอย่างแกน่ะไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนั้นหรอก
ตามไปเลยฮักไค
โกโจฝากโกคูด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโถ่เฮ้ยเจ้าพวกนั้นจงใจทิ้งเราไว้เนี่ย
โหจริงเด้ทำอะไรบ้าๆ
เจ้าหมอนั่นน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้หมูหมูหรอกนะตามไปกันเถอะเจ้าลิง
ของมันแน่อยู่แล้ว นี่นายยังไม่หายดีจากแผลเมื่อวานเหรอ ใช้ไม่ได้แล้วนะแกเนี่ย
ลิงขาหักไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะไอ้ลิงจิ๋วเจ๊กเจ๊ก
อย่ามาเรียกฉันว่าลิงนะเจ้ากับปลาลามกเดี๋ยว
นี่
หมอกค่อยๆจางลงแล้วนะครับ
นั่นสิ อย่าให้พลาดล่ะ เชงอี้เซอร์ แกอยากฆ่าฉันไม่ใช่เหรอ แน่จริงก็อย่าหนีสิ หมอนั่นจะต้องอยู่แถวๆนี้แน่ ดูเหมือนว่าเป้าหมายของหมอนั่น ในตอนนี้ก็คือการฆ่าฉันต่อหน้านาย
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ เป้าหมายของหมอนั่นน่ะ ก็คือการทำลายผม
ยอดไปเลยนะแก
ฮะ
ผู้หญิงคนหน้าตายซะแล้วเหรอเนี่ยฮะ โอ้โหเฮเป็นใบหน้าที่ดีมาก ฉันรู้แล้วนะ อยากฆ่าแกเหมือนกันแต่มันง่ายไปมั้ง แต่ว่าสุดยอดไปเลยนะ ดวงตาของแกเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าสามารถฆ่าอสูรทั้งวังนี้ได้ด้วยตัวเองเลยนะ ฉันว่าดูยังไงมันก็ไม่น่าจะใช่มนุษย์นะ ถ้างั้นเรื่องที่เขาเล่ามาอาจจะเป็นความจริงก็ได้ ได้ยินว่า มนุษย์ที่ได้อาบเลือดอสูรได้ครบพันตัวจะกลายเป็นอสูรไปเองเนี่ยแบบนี้มันก็น่าสนุกนะจริงไหมฮะ
แก แกตายไปแล้วนี่นะ เมื่อตอนนั้น คิดว่าไม่ผิดแน่ แต่ตาของมันเหมือนกับตอนนั้นเลย ซันโซ
เรียกทำไม ถ้าจะพูดเรื่องไร้สาระฉันฆ่าแกน่ะ
<laughs> งั้นไม่พูดดีกว่าครับ
นี่แกคิดหาเรื่องฉันเหรอ
ผมนะ ยังอยู่ต่อไปได้อีกหรือเปล่าล่ะครับ
เรื่องไร้สาระจริงๆด้วย อย่าถามอีกเป็นครั้งที่สองเลย
งั้นเหรอครับ
นายจะไม่ทรยศฉันไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะ
แหมขี้โกงจังเลยนะครับคุณเนี่ย เล่นพูดกันแบบนี้ แล้วจะทรยศกันได้ยังไงล่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่าให้ปล่อยฉันลงอะ
อย่าอาละวาดนักเจ้าลิงแค่ยืนเองก็ยังไม่ไหวเลยนะแก
แกเองก็ยังไม่หายดีเหมือนกันละนะ
ถ้ารู้แล้วก็อยู่เฉยๆสิโถ่เอ้ย
แย่เป็นบ้าเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกซันโซไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้านั่นเคยมีเรื่องอะไรกับฮักใครอะนะ
ฮะ
ไม่รู้ว่า สภาพจิตใจของหมอนั่นน่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกนะฮักใครอ่ะ
ฮะ
ก็หมอนั่นน่ะเป็นคนพูดเองนี่ ตราบใดที่ยังมีคนไว้ใจเขาอยู่เขาก็จะป้องกันตัวเองจนถึงที่สุด
งั้นเหรอ
เพราะว่าไม่อยากละอายต่อตัวเอง เพราะฉะนั้น ต้องไม่เป็นไรแน่
ฉันจะรีบไปละอย่าร่วงลงมานะเจ้าลิง
ว่าใครลิงฮะเจ้ากะปะเดี๋ยว
ดูท่าจะมาแล้วนะ ข้างบนนั่น
<laughs> พอหรือยังล่ะ เวลาสลับพูดกันครั้งสุดท้ายอ่ะ
ฉันจะถอนฟันของแกให้หมดปากเลย ลงมาสิ
โหอย่างงั้นเหรอแต่ว่าฉันไม่มีเวลามากซะด้วยสินะ <laughs> ได้เวลาปิดฉากกันแล้วล่ะนะ โจโกโนะ รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้ถูกแกฆ่านั่นก็เพราะว่าเพื่อผู้หญิงคนเดียวของแกยังไง
ผู้หญิงคนเดียวนั้นน่ะเขาไม่ใช่สิ่งของนะรู้ไหม
หลังจากที่แกฆ่าพ่อของฉันแล้วฆ่าพวกอสูรที่ปราสาทฉันก็ทำให้แกเป็นปีศาจยังไงและแกก็มาอยู่ในมือของฉันยังไงอ่ะ
ถ้างั้นเราจะทำไม
ทำไมอ่ะแสดงว่าแกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วสินะเนี่ย นี่ แกนี่มีเพื่อนที่ดีจริงๆนะโจโกโนะ แบบนี้ยิ่งเสียไปก็ยิ่งน่าเสียดายนั่น
ไม่ว่าแกจะว่าฉันยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกนะแต่ว่า ถ้าหากแก กล้าแตะต้องซันโซแม้แต่ปลายนิ้วแล้วก็ฉันจะไม่เอาแกไว้แน่นอนทีเดียว
โอ้โห แล้วถ้าหากว่าฉันไม่ได้เป็นคนแตะต้องเองล่ะฮะ <laughs> ใช่แล้วอ่ะฉันต้องการเห็นใบหน้าที่ทุกข์ทรมานของแกไง ฮะ ฉันจะแสดงให้ดู
เออ
ฮักไข่แกต้องทำตามที่ฉันสั่งเพื่อฉันยังไงล่ะ จงฟังฉันให้ดีนะ แกต้องจัดการฆ่าไอ้คนที่อยู่ข้างๆแกซะ จัดการฆ่าซะ
นี่มันจริงใช่ไหมเนี่ย
ฮักใคร
อย่าเข้ามาใกล้ผม กรุณาอยู่ห่างๆผมซันโซ
ฮักใคร
เอ้ย
ฮักใคร
แขน ปลดไปเอง
แกนี่มันอ่อนแอเหลือเกินนะ ฉันเข้าไปแทรกซึมอยู่ในช่องว่างจิตใจของแกได้ง่ายได้เป็นบ้านเลยนะอ่ะแล้วด้วยช่วยทำให้สนุกหน่อยไล่มาฮะ
ไม่นะ
อ่ะทำไม แค่กดข้อมือลงไปหนักหน่อยก็เท่านั้นเองอ่ะ แกไม่ทำแล้วใครจะทำฮะนั่นแหละนั่นแหละน่ะทรมานหน้าที่ทรมานฉันอยากเห็นอ่ะทำให้ฉันดูหน่อยสิ แล้วมือที่เปื้อนไปด้วยเลือดนั้น ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งยังไงล่ะ
ฮะ ฮะใคร
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เจ้าลิง อย่าฝืนเลยนะ
ใครบอกว่าฉันฝืนกันเล่า
รู้แล้วนะ
ถึงเวลาที่จะลื้อฟื้นความทรงจำของแกสักทีนะ เรื่องของฉันยังไงอะ ตอนนั้นยังไงแล้ว แกน่ะเหรอ แกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แกเป็นอสูรไปแล้ว
ตอนนั้นมัน แกได้ตายไปแล้วนี่นา ฉันเป็นคนฆ่าแกเอง
ก็ใช่นะสิ ฉันถึงได้ฝังของสิ่งหนึ่งไว้ในร่างกายของแกก่อนที่จะตายไง แล้วมนุษย์ที่ฆ่าอสูรได้พันตัวก็จะได้กลายเป็นอสูรก็คือแกยังไงอ่ะ แล้วอยากรู้มาจ้องฝังอะไรลงไป นั่นก็คือสิ่งนี้ไง แกไม่มีทางรู้ตัวได้อย่างแน่นอนด้วยวิธีการฝังเจ้านี่ผ่านทางปากแผลของแกยังไง
ผู้ชายคนนี้ ใช้ศพของตัวเองสร้างเป็นไพ่นั่นงั้นเหรอเนี่ย
ตกลงรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้ทำแบบนั้นน่ะ ก็เพื่อมาพบแกยังไงล่ะโจโกโนะ ฉันอยากเห็นหน้าตาที่บิดเบี้ยวด้วยความแค้นของแกยังไง
อย่านะ
แล้วก็อยากได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมาน
ไม่นะ
อยากช่วงชิงทุกอย่างจากแกมาทำลาย
ซันโซ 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 ซันโซ
แกนี่มาเล่นงานง่ายชะมักเลยนะโจโกโนะ
ซันโซ
นั่นไง รู้สึกว่าเพื่อนแกจะมาถึงแล้วนะ แกอธิบายพวกมาให้ดีล่ะ ไม่มีแรงขยับตัวเลยเหรอ เอาล่ะได้เวลาที่แกต้องจัดการทุกอย่างแล้วอะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซันโซ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าจะเป็นฝีมือของไอ้เจ้าชิงอี้เซอร์
ผมเป็นคนทำเองแหละ
ฮะ
ว่าไงนะ
ผมนะ เป็นคน ทำไงเล่า
ฮะ ทำอะไรของนายอะฮะใคร
ไม่มีประโยชน์นะตอนเนี้ยหมอเนี่ยเหมือนกับตุ๊กตาของฉันแล้วล่ะ
หยุดนะฮะใคร
หยุดก่อนเร็วโกคู
อย่า
ฮะ
นี่แกยังมีสติอยู่อีกเหรอเนี่ย
ฉันว่าแกต่างหาก ที่ไม่มีสติ
ซันโซ นี่นายเล่นละครเหรอเนี่ย
ฉันกะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เจ้าหัวประกาศเอ้ย
หนวกหูเนอะ
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะ
อย่างนี้นี่เองแกรับมุกกันทันควันงั้นสินะ
ถ้าหมอนั่นเลือกที่จะบีบคอฆ่าฉันแล้วก็ เขาคงเลือกฆ่าตัวตายดีกว่า
ก็คุณพูดเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าจะแทรกซึมเข้ามาในจิตใจผมได้ง่ายๆนะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะ พื้นที่ในใจของผมน่ะไม่มีที่กว้างพอ สำหรับคุณซะด้วยสิไม่รู้สึกเลยหรือยังไงกันครับ ได้เวลาที่คุณ ต้องตายอีกครั้งแล้วละ
นี่แก ยังมีอะไรน่าขำหรือไง
เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ คิดแล้วว่าแค่พลังลมปราณอย่างเดียวจะฆ่าฉันได้อะฮะ หรือว่าแก จะถอดเครื่องควบคุมพลังมาสู้ก็ได้นะ เหมือนตองนั่งยังไงล่ะ
มันไม่จำเป็นหรอกครับ
ว่าไงนะเฮ้ย เฮ้ย คราวเนี่ยคงเกือกแล้วสินะย่า
อย่างคุณน่ะแค่นี้ก็พอแล้ว เมื่อ3 ปีก่อนผมแทงคุณตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไหวเลยฉันผิดหวังกับแกจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ไม่ได้อยากให้คุณมาหวังอยู่แล้วนี่นะ เฮ้ย
นึกว่าแก จะทำให้ฉันสนุกมากกว่านี้ซะอีก แกทำให้ฉันสนุกได้แค่นี้เองเหรอ
ขอบคุณมากนะครับ ด้วยความยินดีเลยครับ
โจโกโนะ
ไม่ใช่ครับ
เยอะ
ผมชื่อว่า โจฮักไค
เหรอ ฉันเกลียดแกสุดขั้วหัวใจจริงๆแกคนที่สมใจ แต่จะมีชีวิตอยู่อย่างแก
บังเอิญจังเลยนะครับ ผมเองก็เกลียดคุณเหมือนกัน แต่ผม ไม่เหมือนคุณหรอกนะ คุณซึ่งไม่มีทั้งอดีตและอนาคต
เจ้าบ้ากระปะลามกแกทำอะไรของแกบอกว่าอย่าไงเล่า
โอ้โหแบบนี้มันเท่ดีออกนะ
แกนี่มันกวนนักนะไอ้กระปะลามก
หนวกหูไว้ ขาหักแทนที่จะอยู่เงียบๆ
โอ๊ย แล้วมาตีหัวฉันทำไมล่ะเนี่ย
ของแบบนี้ใช้กับเจ้านี่ไม่ได้หรอกนะ
แล้วแกว่าของแบบไหนถึงใช้ได้ล่ะ
ไม่มีของแบบไหนทั้งนั้นละนะ
<laughs> เฮ้ยสนุกเป็นบ้าเลยฮะ
แข็งแรงจังเลยนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกันแท้ๆ
ว่าแต่นายเหอะ ทำหน้าตาเหมือนผีออกจากร่างแล้วนี่นานะ
นั่นสินะ ในทางหนึ่งนั้นหมอนั่นก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของผม มีชีวิตที่ยึดติดกับอดีตมาโดยตลอด นั่นอาจจะเป็น วิญญาณของผมเองก็ได้นะ ตอนนี้นะ เส้นชีวิตของผมนะดูเหมือนว่าจะยาวขึ้นแล้วนะครับเนี่ยดูสิ
ฮะ
เส้นชีวิตของผม ไม่สั้นแล้วนะครับ แบบนี้นะชีวิตของผมอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ
ถ้างั้นก็เอาแบบนี้ไปไง นี่ไงยาวยืดเลย ฮะ โอ๊ย
เฮ้ยลิงหัดเก็บของที่ตัวเองทำเกลื่อนไว้บ้างสิ
เจ็บนะ
<laughs> นั่นสินะ
คานะ ถ้าหากเป็นไปได้ฉันก็อยากลองมีชีวิตต่ออีกนิดเพื่อตัวเอง อ้าว
หืม
ปากกาลบไม่ออกสิครับเนี่ย
ติดถาวรแล้ว
แบบนี้ก็ลบไม่ออกแล้วดิ
จะติดไปตลอดได้ยังไงกันล่ะ แต่แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
นั่นสินะครับ
เฮ้ยไปได้แล้ว
งั้นเหรอ
นี่ซันโซถ้ามื้อเย็นนี้ได้กินเนื้อย่างกระดูกอาจจะติดกันนะ
จะไปติดได้ไงเล่าเจ้าลิงบ้า
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とか夢にさ、きっと誰にとっても同じことだろう。You must fight against yourself. The sun sets and the new day comes. You pretty just one chance about eyes from Differences. You know answer to the limit. Go forward now. 張り詰めたプレッシャー、隣り合わせで誰にだって素敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
คนเราเนี่ยมันเชื่อใจกันไม่ได้ง่ายๆจริงๆ ถ้าว่าเชื่อใจแล้วจะต้องถูกหักหลังแบบนี้ไม่เอาดีกว่า อย่างเจ้าพวกนี้ไง ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแต่ดันมาหักหลังกันซะได้ แล้วต่อไปเนี่ยฉันจะไม่เชื่อใจใครได้แล้วเนี่ย ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับตอน ผลไม้แห่งความตาย อย่าพลาดกันนะครับ